สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แอนนางจะมาลงแนวทางวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ตามต่อจากงวดที่แล้ว ฝากกดติดตามช่องนางพารวยนะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดนางด้วยนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลย เอารางวัล สามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ ตั้งแล้วก็สองตัวล่างนะคะ เราจะใช้หลักร้อย บวกสิบล่างบวกสิบล่างสองครั้งนะคะ ใช้หลักร้อยบวก บวกสิบล่างบวกสิบล่างสองครั้งบวกหนึ่งหา ห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่ง ได้เท่ากับ ศูนย์ บวกไปสี่แต้มได้สี่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้รางวัลที่หนึ่งออกสี่สองสองนะคะเข้าสี่นะคะเข้าวิ่งหลักสี่อ่าใช่ไหมเข้าสี่นะ ทีนี้งวดต่อมา รางวัลที่หนึ่งออกสี่สองสองล่างหนึ่งเก้านะคะ เราจะใช้สี่หลักร้อย บวกสิบ ล่างสองครั้งบวกหนึ่งนะคะสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้เท่ากับเจ็ด บวกไปสี่แต้มได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะผลลัพธ์ที่ได้ออกสองเจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดหลักสิบค่ะเข้าเจ็ดหลักสิบนะคะก็ถือว่าเข้านะ อ่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ อ่างวดต่อไปออกสองเจ็ดศูนย์รางวัลที่หนึ่งออกสองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์ห้านะคะเราจะใช้สองหลักร้อยบวกสิบล่างสองครั้งบวกหนึ่งคงที่นะคะ สองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับสาม สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดงวดนี้ได้ วิ่งบนสองตัวมาตัวได้สามกับเจ็ดนะคะเจ็ดจะมาอีกไหมหรือสามจะมานะคะ เจ็ดจะยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าสามจะมาแทนเจ็ด นะคะก็ดูนะคะงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะมาตัวไหนนะคะ แม่นางก็ลงแนวทางให้ วิ่งบนสองตัวมาตัวฝากกดติดตามช่องนางพารวยนะคะ ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากใครที่ยังไม่เข้ามาก็ฝากบอกต่อต่อๆกันไปนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แอดนางเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ